สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปอกไปสู่ขู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับหมู่เฮาอีกแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวโดนเติบมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันคล้ายวันเกิดของข้าพเจ้าเองพี่น้องเริ่มต้นใหม่ด้วยวันดีๆด้วยการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศองค์ยืนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาขอพรอนุโมทนาบุญเอานำกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้พรอันใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาสุขสู่คนเติมน้ำมันตะเกียงชีวิตจะได้สว่างไสวนี่นี่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองเอาไว้บูชาท่องคาถาขอพรท่องคาถาเสร็จเฮาก็สิไปย่างอ้อมสามรอบรอบที่หนึ่งบูชาคุณพ่อแม่ว่าซั่นรอบที่สองบูชาคุณครูบาอาจารย์รอบที่สามบูชาองค์พระพิฆเนศว่าซั่นเขาเจ้าเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังเด้เสียงดนตรีเสียงหยังก็อ้อมอ้อมอ้อมอู้ยคลาสสิกมื้อนี้แดดก็บ่ฮ้อนแดดลมลมตกเป็นใจขนาดพี่น้องไปไปไปย่างวนขอพรนำกันนี่รอบที่หนึ่งย่างไปแล้วนี่ที่ลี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 ไปเบิ่งเบิ่งบัวบัวเลี้ยวหลังเลยเด้พี่น้องพุ่นนะ <laughs> ย่างไปครบสามรอบแล้วเฮาก็สิมีมื้อนี้เฮาสิมาเจิมทำพิธีเจิมหน้าผากรับทรัพย์รับทรัพย์พี่น้อง นี่ก่อนสิไปรับทรัพย์ วางพวงดอกไม้ก่อนย่างไปไหว้ปั๊บปั๊บวาง สาธุเด้อ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองพี่น้อง นี่ก็จะเป็นท่านพราหมณ์ท่านพราหมณ์เจิมหน้าผากให้หมู่เฮาเนาะรับทรัพย์ค้าขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆว่าซั่น เริ่มต้นวันดีๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอให้เป็นวันดีๆในทุกๆวันเสร็จแล้วจ้า เจิมหน้าผากไปมื้อนี้มีธุระต่อหนึ่งวันพันกว่าเรื่องพี่น้องเอ้ยไปติดตามนำกันมื้อนี้ใช้ชีวิตแบบโอ้ยคุ้มแฮงมื้อนี้นะ ชีวิตแห่งวันที่รอคอย เป็นจังไดเนี่ยไปเบิ่งวันที่รอคอยของหมู่เฮา อันนี้ก่อนสิกลับก็ขอกระซิบหูหนูก่อนเขาบอกว่าการกระซิบก็ต้องปิดหูไว้นำเด้ว่าซั่นมันสิเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาว่าซั่นเพิ่นสิบ่ได้ยินว่าซั่นอยากได้พรหยังก็ขอเอา นี่จ้าก่อนกลับแวะเซลฟี่จักหน่อยเพิ่นน่ะยิ้มหน้าบานเด้เพิ่นมักคักนะตีคิ้วงอกๆไปภารกิจที่สองมื้อนี้ เฮาสิทำอันเฮาสินำลูกสูบของเฮาหรือว่าอีสูบของเฮานี่เองอีขาวๆนี่ล่ะ ที่เฮาขี่มานี่ล่ะเฮาสิพานางมาเคลมสีก่อนมื้อนี้เคลมสีเปลี่ยนประกันจักหน่อยเพิ่มความสวยแต่งความสวยงามให้นางก่อนขี่ขี่นางนี่ก็ต้องบำรุงรักษาไปพี่น้องย่างไวๆนำก้นนี่บ่แม่นหยังเด้นี่ เอารถจอดไว้ศูนย์ไปจอดซ่อมมานั่งท่ารถอยู่ป้ายรถเมล์พุ่นน่ะอู้ยท่านางอรซ้อนอ่อนแอนหลับบ่ได้หลับบ่ได้ท่าโบกรถย้อนแงะๆโบกมุ้งไวๆว่าซั่น <laughs> นี่รถเมล์มาแล้วอุ้ยคักอันนี้คือในรอบแบบหลายปีแฮงที่นั่งรถเมล์พี่น้องสิบอกว่าขึ้นรถเมล์นี่ขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งฮอดเมกะ ประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงพี่น้องเป็นการนั่งรถเมล์ที่ยาวนานที่สุด นี่จุดหมายที่สามของเรามาถึงแล้วมื้อนี้นางตามใจหนึ่งวันจ้าพามากินซูชิชิโร่ซูชิอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแซ่บแซ่บพี่น้องแต่ว่าสิบอกว่าวันแห่งการรอคอยเอียงตีถ่าคิวประมาณสองร้อยคิวนี่แหละพี่น้องนั่งถ่าจนหนามันยาบยาบกลับมาแหวนเพชรงอมเลยถ่าคักถ่าเนี่ยอันนี้สิเป็นเมนูรังสรรค์นี่จ้า มื้อนี้พามากินซูชิได้อพี่น้องเด้อนี่เป็นประสบการณ์เทื่อแรกในการกินของหมู่เฮาสองคนด้วยกันก็สิงึงๆงะๆเนี่ยอยากสั่งก็สั่งบ่เป็นเด้เพิ่งพุ่นน่ะอู้ตื่นตาตื่นใจคักคือจังเด็กน้อยเข้าเมืองนี่ล่ะอู้ยหน้าตาเฮ็ดตูหรูอยู่คือเป็นตาสั่งแท้ก็สิไหลน้ำสายพานมาจังซี่ล่ะพี่น้องซูชิเขาสิมีสามจานสามหรือสี่สีนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องก็ไปหาข้อมูลตื้มเอาเด้อจานสีแดงนี่เขาจำได้ว่าสี่สิบบาทแล้วก็จานสีเทาหกสิบบาทจานสีดำนี่ร้อยยี่สิบ มีแปดสิบบ่ฮึจำบ่ได้ นี่เมนูของหมู่เฮารังสรรค์มาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาเองกับมือพี่น้องอู้เบิ่งไข่ ปลาแซลมอนสดสดสดคักสดแน่พี่น้องไข่ตะบอดอันเต้นดึบๆนี่เมนูที่แหวนเพชรแบบว่า ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยแซ่บคักแซ่บแน่พะนะพี่น้องปลาไหลย่าง ข้าวหน้าปลาไหลย่างพี่น้องอุ้ยแซ่บนี่เมนูถูกใจของเฮาเนี่ยเนื้ออีหยังมาแซ่บก็ดอแต่พี่น้องละลายในปากเคี้ยวไปเป็นเนื้อเดียวกันกับข้าวเลยแหม เพิ่งเคยกินนี่ล่ะเกิดได้ใหญ่มาข้าวคำละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยกินหลายก็บ่ได้กินอิ่มก็บ่ได้กินแค่พอดีแต่ปานนั้นก็เบิดไปตั้งแปดร้อยกว่าบาทพี่น้องสองคนนางก็ว่านางบ่ทันได้อิ่มปานใดว่าซั่น บ่ทันได้อิ่มปานใดแต่ว่าก็อืมพอพออยู่ได้เพิ่นว่ามันต้องมีล้างแค้นอีกเด้อเธอไปอีกเด้อว่าซั่น เอ้าไปก็ไปตัวฉันก็ว่าฉันก็ว่าแซ่บอยู่ อันใส่ตะเกียบก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ยเขาก็เหนื่อยเพราะอยากอันเอามือปั้น เขาสิมีไอ้เมนูของเขานี่ที่เขาเสิร์ฟมานะเขาสิมีฝาครอบให้ดีดีพี่น้องข้อยก็ของก็เคยกินเทื่อแรกนี่ล่ะนี่จ้ำเบะเบะว่าซั่นเพราะอยากเอามือจ้ำอยู่เดี๋ยวไปรอบหน้าสิเอามือจับแล้วล่ะ ใส่ตะเกียบบ่แข็งแรงเนาะเหี่ยคูลุยขลายเข้าไปในร้านนี่เขาก็สิมีชาเขียวเสิร์ฟมีผงชาเขียวให้เราชงเองแต่ว่าบอกว่าสำหรับผู้ใดที่แบบว่าบ่มักชาเขียวก็คือแบบกินบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องขนาดว่าหมู่เรามักกินชาเขียวอยู่กะ กินบ่ได้ปานใด กินได้น้อยๆก็ได้ขอน้ำเปล่าพนักงานคือเก่า อืมกินคำตาสวด ช่วงนี้ช่วงหิวไปนั่งท่าสองชั่วโมงไปฮอดแต่บ่ายโมงได้กินอยู่ประมาณบ่ายสามพู้นล่ะหลายคิวแฮงคนนั่งท่าซืบลืบอยู่หลายคักหลายแน่อันนี้เมนูข้าวหน้ากุ้งทุกอย่างก็มีแต่แนวสดๆปลาก็สดเนื้อก็สดกุ้งก็สดนี่ติดใจรอบที่สองที่สามแล้วนี่ข้าวหน้าปลาไหลย่าง ญี่ปุ่นปะปลาไหลญี่ปุ่นย่างโอ้หอมเออเขาย่างมาแล้วหอมอีหลีพี่น้องแหวนเพชรนั่งมาคักเมนูนี้มาคักอีหลีนี่เสร็จแล้วนี่ประมาณบ่ได้ประมาณระนับแล้วยี่สิบจานคิดเงินจ่ายตังกลับบ้านได้ตอนแรกก็ว่าสิกลับบ้านแล้วพี่น้องก็เลยลองชวนนางว่าเธอเธอเธอเข้าไปเบิ่งอันนี้จะข้าวก่อนเพิ่นว่านางก็เลยว่าอุ้ยเขาเบิ่งแล้วอยากได้เด้เนาะพุ่นน่ะนางก็เลยบอกว่าอุ้ยไปเบิ่งซื่อๆบ่มีอยู่จริงเพิ่นว่า นี่เลือกสีเลือกแสงถูกใจแล้วกับจ่ายเงินตัวบัดนี้ นี่ล่ะการใช้ชีการใช้ iPhone เทื่อแรกของชีวิตพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าข้อยสิใช้เป็นบ่นี่งืองะงะอยู่
แปดพันสี่ร้อย
ซื้ออะไรวันนี้ ซื้ออะไร
โทรศัพท์
ไหน อันนี้มีแต่กรอบดีใจไหม
ดีใจมาก
อืมไปกลับบ้าน อะไรเนี่ยทำอะไรอยู่ตรงนี้
อะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไร
อะไรเธอเป็นอะไร
อืม
<laughs> ไหนเอามาดูซิได้อะไรเนี่ย อะไรคะ
โทรศัพท์
อะไรล่ะ ไหนบอกว่าไม่เอา มาดูเฉยๆไม่ใช่หรอ
มาดูเฉยๆ
แล้วแล้วนี่คืออะไร
ไม่อยู่จริง
นะมาดูเฉยๆ มาดูไว้ก่อน
ไม่อยู่จริง
อันนี้ อันนี้ซื้อเป็นของขวัญให้นะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขยัน ขยันทำคลิปขยันทำโอ
แล้วฉันขี้เกียจตรงไหนเนี่ย โอ้เต็มทุกอาทิตย์
ไหนเอามาดูดิ มาโซนหน่อยโอ้ยครั้งแรกในชีวิตเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตที่ใช้ไอโฟนได้
ใช้ได้เป็นสิบปีเลยนะ ไปกลับบ้านเรา ฮัลโหลโต
มารับหน่อย
อะไร
มารับหน่อย
พูดกับใครพูดกับแม่ซื้อเหรอ